สวัสดี FC ตุ้ยเคทครับและ FC ช่องโลกบันเทิงทุกท่านนะครับได้เวลาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มตุ้ยและน้องเคทกันแล้วนะครับล่าสุดครับอัปเดตกันที่เพจของตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละครับเมื่อ 23 ชั่วโมงที่แล้วมีการโพสต์ข้อความว่าไผว่าบ่หวานกันโอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าโทรหากันอยู่ซุมื้อแต่เนื่องด้วยภารกิจอื่นๆที่ผมต้องทำแล้วก็บริหารแบบเต็มที่จึงทำให้ผมเนี่ยมีเวลาลงคลิปกับน้องน้อยซึ่งบางทีผมไม่ได้ลงกับน้องแค่ 1-2 วันก็ทักมาด่าผมก็มีส่งจดหมายเขียนมาด่าผมก็มีผมก็เข้าใจทุกๆคนนะครับและอยากให้ทุกคนเข้าใจผม อีกอย่างเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนแต่ก่อนซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโพสต์หรือลงคลิปผมก็เคยพูดกับน้องว่าถ้าพี่ไม่ได้ลงหรือยังไม่ว่างหนูก็ถ่ายพี่ลงบ้างก็ได้นะจะได้สลับกันแต่น้องยังไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายกับผมเลยกลายเป็นว่าทุกคนจ้องรอที่ผมคนเดียวและพอผมห่างหายนิดหนึ่งผมก็โดนต่างๆนานาล่าสุดโยงไปหาพี่ดาวบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ว่าผมสิไปมักพี่ดาวโอ้ยฮ่าฮ่าเรารักกันดีคันบ่หักผมบ่เมื่อยลงทุนไปหาดอกตีสองตีสามผมคงไม่ใส่ใจลึกๆคงไม่แคร์ความรู้สึกของน้องหรอกอยากให้ทุกๆคนเข้าใจผมบ้างนะครับอยากให้มองในมุมมองที่เราอยู่ด้วยกันผมเข้าใจทุกคนว่าต้องการมุมมองแบบไหนๆบางสิ่งบางอย่างมันมีข้อจำกัดจริงๆน้องยังเด็กด้วยถ้ายังไม่ได้ดั่งใจผมขอโทษด้วยนะครับผมจะพยายามบริหารเวลาไปหาน้องผมต้องทำงานอื่นๆรับผิดชอบภาระครอบครัวผมต้องไปคุยงานต่างๆกับพี่ๆในการทำไลฟ์แต่ละรอบและอื่นๆที่ผมไม่ได้อัปเดตให้ดูผมไม่อยากเครียดอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับล่าสุดผมลงคลิปใน YouTube ก็มีดราม่าเริ่มมาแล้วคลิปนั้นผมก็ถ่ายน้องปกติแต่น้องคงจะเก็บจานข้าวไม่ได้ทักทายสู้ๆครับผม นั่นก็คือความรู้สึกของหนุ่มตุ้ยนะครับที่อัปเดตผ่านเพจตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละส่วนทางด้านการ สร้างบ้านในเนื้อที่ 132 ตารางเมตรหนุ่มตุ้ยก็นำมาโพสต์ผ่านเพจเช่นกันซึ่งมีข้อความว่าแฮชแท็กคลิปใหม่วันนี้อัปเดตบ้านล่าสุดของผมฝากเข้าไปชมและคอมเมนต์แหน่เด้อครับสู้ๆซึ่งคลิปดังกล่าวก็อัพที่ช่องตุ้ยนุ้ย Channel นะครับในส่วนของกรณีดราม่าล่าสุดเลยของ หนุ่มตุ้ยผ่านเพจนะฮะก็จะมีข้อความผ่านเพจตุ้ยนุ้ย Channel เพจค่อยนี่แหละเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้ว มีใจความว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็เครื่องหมาย question mark หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ข้อความตัวหนังสือสีดำตัวใหญ่บอกว่าการทำงานการสร้างอนาคต แต่คนที่ชอบบอกว่าเลียนแบบคนอื่น คือเขากำลังคิดอะไรอยู่ครับ เครื่องหมายคำถาม ผมงงกับคนจำพวกนี้ นี่ก็อาจจะเป็นดราม่าที่เหล่า FC ของ TKTD จะได้เห็นบ่อยๆ ใน สื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆ ที่จะมีกลุ่มคน กลุ่มหนึ่งที่จะคอยคอมเมนต์ตลอดว่าหนุ่มตุ้ยชอบเลียนแบบจุดๆๆนั่นนู่นนี่นะฮะ และนี่ก็ยังเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มตุ้ยน้องเคทนะฮะ และก็น้องต่อมน้องดาว TKTD ทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอให้แม่ๆทุกบ้านส่งกำลังแรงใจและก็ให้กำลังใจน้องดูแลน้อง อย่าลืมละกัน EP 4 เร็วๆนี้สนุกและก็สร้างความสุขให้กับแม่ๆอย่างแน่นอน มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์จากหนุ่มตุ้ยและน้องเคทรวมถึงน้องต่อมและน้องดาว อย่าลืมกดติดตามเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดข่าวดีๆ อัปเดตก่อนใครผ่านช่อง YouTube โลกบันเทิงโปรดักชั่นขอบคุณทุกการติดตามทุกการกด Subscribe สวัสดีครับ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา